มื้อนี้ได้พัดลมมาใหม่เนาะครับ ครับก็เอามาประกอบเนาะครับผม มาประกอบเองครับ ครับ เพิ่นถอยมาใหม่ครับ ถอยพัดลมใหม่ อากาศร้อน ครับเอาไปพัดยามขายของ ครับก็ นำมาประกอบเอง ครับ หวังว่าญี่ปุ่นคือสิบ่เฮ็ดน็อตเกินเนาะ ครับ ครับ เขาก็ทำมาให้ง่ายๆนะครับ เราก็เอา นำชิ้นส่วนมาประกอบนะครับผม ครับผม พัดลมใหม่ คลายร้อนนะครับ พอได้คลายร้อน ครับ คงไม่ผิดกฎหรอกนะเห็นมีด ไม่เป็นไร ใส่ด้านหลังก่อนนะครับผมเมื่อกี้ใส่ฐานนะครับ ประกอบฐานเสร็จแล้วเราก็มาประกอบด้านหลังนะครับ ครับผม หาซื้อได้ตามร้าน ขายเครื่องไฟฟ้านะครับจำหน่ายเครื่องไฟฟ้าทั่วไป ครับผมเงินเซ็นเงินผ่อนเงินสดมีหมดนะครับผม ครับผมอยู่ที่เราสะดวกครับ อยู่ที่เราสะดวกครับ ขั้นตอนต่อมาก็ใส่ใบพัดนะครับ ตอนแรกก็ใส่ฐานก่อนนะครับ ใส่ฐานแล้วก็มาใส่ข้างหลังนะครับผม ป้องกันใบพัดนะครับ ครับผมที่ครอบนะครับที่ครอบด้านหลัง ทีนี้ก็ใส่ใบพัดนะครับ ก็หมุน ให้แน่นเลยนะครับหมุนจับให้แน่นเลย ครับผม ฝาครอบหน้านะครับทีนี้ ฝาครอบหน้าครับ ยี่ห้ออะไรคาริเบียนครับโอ้โห ยี่ห้อ ดังด้วยนะครับคาริเบียน ครับผมใส่ฝาครอบข้างหน้านะครับ ใส่ให้แน่นนะครับย้ำใส่ให้แน่นครับระวัง อย่าให้เขาหลุดนะครับเวลาเขาหล่นเขาตก ใบพัดแตกหักได้นะครับ ครอบให้แน่น เอาให้มั่นใจ ครับ ด้านซ้าย เด็กฝึกงานนะครับ ไม่ค่อยชำนาญ อ่าเดี๋ยวก็เป็นช่วงทดสอบนะครับ เดี๋ยวก็เป็นช่วงทดสอบครับ เมื่อเรามั่นใจว่าแน่นแล้ว เราก็เตรียมทบ test นะครับ test ครับ เตรียม test นะครับผม ช่วงทดสอบ พัดลมยี่ห้อคาริเบียนนะครับผม คาริเบียน ราคาเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ห้าร้อยครับ ใบพัดขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ใบพัดขนาด สิบหก นิ้ว ครับ กำลังเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ควันออกดากหรือเปล่านะ โอเคครับ โอ้เย็นชื่นใจเลยนะครับผม โอเค เบอร์หนึ่งติด เร่งเบอร์สองนะครับ เบอร์สองแรงกว่าเก่าอีกก็โอเคครับ เบอร์สามโอเคครับ สุดยอด โอเค มั่นใจนะ เยี่ยม โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาชมรีวิวการประกอบพัดลมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ